สองวันที่ผ่านมาฉันป่วยหนักจนแทบลุกไม่ไหวทุกอย่างในชีวิต เหมือนถูกบังคับให้หยุดนิ่ง เวลาเคยเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วกลับเดินช้าลง จนแทบสัมผัสได้ถึงจังหวะที่เวลาผ่านพ้นแม้ตอนที่ฉันเขียนสิ่งนี้ ร่างกายยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่ ยังมีไข้อยู่แต่ช่วงเวลาของการนอนนิ่งคุดคู้กับความเจ็บปวด ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงกลับกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าช่วยเปิดประตูสู่ความเข้าใจในตัวเอง ในมิติที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน เมื่อความเจ็บป่วยมาเยือนการป่วยหนักทำให้เราเหมือนถูกถอนรากจากกิจวัตรเดิมๆ และผลักให้อยู่ในโลกที่ไม่มีการวิ่งตามเป้าหมายไม่มีสิ่งเร้าภายนอกมารบกวนฉันพบว่าตัวเองถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงภายในอีกรูปแบบหนึ่งโดยธรรมชาติ ช่วงที่ฉันนอนอยู่ ได้เผชิญหน้ากับความเงียบที่ไม่อาจเลี่ยง หัวใจฉันไม่ได้พยายามไขว่คว้า หรือผลักไสสิ่งใดแม้ภายนอกคลื่นของความกังวลเสียงสะท้อนของพลังงานลบความวิตกจากคนรอบข้างฉันรู้สึกถึงมันทั้งหมด แต่กลับเลือกที่จะไม่ตอบสนอง และความนิ่งเฉยในความรู้สึก มันไม่ใช่ความเย็นชาหรือการละเลยจากหัวใจ แต่ฉันเลือกที่จะปล่อยวางมันลง หากแต่เป็นการปล่อยวางและสังเกตทุกอารมณ์ ที่ผุดขึ้นและจางลง โดยไม่เข้าไปยึดติดแม้ความเจ็บปวดทางกาย จะรุนแรงจนยาแทบไม่ช่วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจกลับเป็นความสงบอันลึกซึ้ง จิตใจถูกเรียกให้ปรับสมดุลในมิติที่ลึกกว่าเดิม เป็นสภาวะของการไม่ยึดติดอารมณ์ที่ผุดขึ้นในใจ โดยไม่ตัดสินหรือพยายามควบคุมมัน ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแค่ใช้ความรู้สึกมอง ปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างสงบ ขณะที่ความเจ็บปวดทางกายยังคงอยู่ มันทรมานก็จริง แต่ฉันสัมผัสถึงความสงบในใจแม้จะมีเสียงพูดคุยเสียงเรียกจากจากคนรอบข้าง ด้วยความเป็นห่วงเพียงพยักหน้ารับและปล่อยมันผ่านไป ความรู้สึกเฉยที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ใช่การหลีกหนี แต่เป็นการตื่นรู้ฉันเริ่มเห็นว่าความทุกข์หรือความสุขจากสิ่งภายนอกนั้นไม่ได้มีอิทธิพลต่อจิตใจอย่างที่เคยคิดมันเป็นการเปลี่ยนผ่านการปลดปล่อยจากกรอบของตัวตนที่เคยสร้างความคาดหวังหรือยึดติดความเจ็บป่วยไม่ใช่แค่ปัญหาทางกายภาพ หากแต่เป็นเสียงเรียกจากจิตใจและพลังงานที่ถูกสะสมมายาวนาน มันเหมือนเป็นการบอก ให้ฉันหยุดฟังร่างกายฟังจิตใจ และสังเกตพลังงานภายในที่กำลังเคลื่อนไหวฉันพบความไม่สมดุลในตัวเอง กำลังถูกปลดปล่อยออกมา ในรูปแบบของความป่วยไข้การได้อยู่กับมันอย่างสงบ จึงกลายเป็นการบำบัดที่ลึกซึ้งกว่า การรักษาทางกายความรู้สึกปล่อยวาง ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเช่นนี้ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่เป็นการเผชิญหน้ากับมันด้วยมุมมองใหม่ ฉันเริ่มเห็นว่าความสุขหรือความทุกข์ จากสิ่งภายนอกไม่มีอำนาจเหนือจิตใจของเราหากเรายอมรับมันด้วยความเข้าใจ ฉันพบว่าความเจ็บปวดเป็นเพียงอีกด้านหนึ่ง ของการเปลี่ยนผ่านสู่สภาวะของการปลดปล่อยตัวตน เก่ากรอบของอัตตาที่เคยยึดถือสิ่งต่างๆ อย่างแน่นหนาท้ายที่สุดฉันตระหนักว่าความเจ็บป่วยไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นครูที่นำพาบทเรียน สำคัญมาสู่ชีวิตมันช่วยฉันเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ให้เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผล และคุณค่าในตัวเองการปล่อยให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ โดยไม่วิ่งหนี หรือผลักไสมันออกไปกลับนำมาซึ่งความเงียบสงบที่ลึกซึ้ง แม้พลังงานลบความซับซ้อนหรือความไม่สมดุล ในชีวิตยังคงอยู่แต่ฉันกลับมองเห็นถึงความไร้แก่นสารของมัน สิ่งเหล่านั้นไม่ได้สร้างความสิ้นหวังหาก แต่เป็นโอกาสให้ฉันค้นพบความสงบในความว่างเปล่า ในความว่างเปล่านั้นมีความงามที่โอบล้อมชีวิตเอาไว้อย่างลึกซึ้งความป่วยไข้ครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การทดลอง แต่เป็นการเปิดประตูสู่เส้นทางใหม่ ที่พาไปสู่การตื่นรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความเจ็บป่วยครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องน่ายินดี แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจ หากมองด้วยสติและใจที่เปิดกว้างมันเป็นช่วงเวลาที่พาเราใกล้ชิดกับตัวเองมากที่สุด เป็นโอกาสที่จะปลดปล่อยสิ่งที่หนักอึ้งในใจ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่โดยไม่โอนเอน แต่บางที ความเจ็บป่วยอาจเป็นของขวัญ ที่มาในรูปแบบที่เรามองข้ามบทเรียน ที่ไม่ได้แค่ช่วยให้เรารู้จักตัวเอง แต่ยังช่วยให้เข้าใจชีวิตในระดับที่ลึกกว่าเดิม